สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผม Nitipoom นวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีซีช่อง3แห่งนี้ครับ วันนี้ผมและก็ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนั้นจะรับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของประเทศ Philippines ซึ่งเป็นประเทศสำคัญในกลุ่มอาเซียนของเราเป็นหนึ่งใน10ประเทศนะครับแล้วก็แบบประเทศนี้นั้นเป็นประเทศที่น่าสนใจคือว่าเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเกาะแก่งทั้งประเทศเนี่ยมีเกาะต่างๆทั้งหมดเนี่ยถึง 7,100 เกาะทีเดียวนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้วนี่นะครับผมได้มีโอกาสไปฟังท่านผู้ใหญ่ ในรัฐบาลไทยนะครับ บรรยายถึง เรื่องความเจริญของประเทศนะ แล้วก็ในตอนหนึ่งนะครับท่านก็บรรยายบอกว่า ความจำเป็นในการที่จะสร้างชาติให้เจริญนั้น ทุกคนจะต้องรู้ภาษาอังกฤษ แล้วจะต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ดี เหมือนกับว่าเป็นภาษาที่สองหรือได้ดีพอๆกับภาษาไทยอยู่นะครับ ท่านบอกว่าประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ มักจะเป็นประเทศที่เจริญ แล้วก็ประเทศที่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษผู้คนอ่อนภาษาอังกฤษนั่นนะครับ มักจะเป็นประเทศที่ไม่เจริญ มีผมคนเดียวล่ะที่นั่งในที่ประชุมนั้นนะ แล้วก็ยกมือค้านท่าน ผมค้านบอกว่า ในประเทศ Philippines เนี่ยไอ้ความที่เขามีประชากร85ล้านคน แล้วก็มีเผ่าพันธุ์ต่างๆใช้ภาษาต่างๆนี่นะครับ แตกแยกออกไปเนี่ยถึง170ภาษา เขาก็จึงมีความจำเป็นจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาทางราชการ ดังนั้นเนี่ยนะครับบรรดาเอกสารต่างๆเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นแหละครับ แล้วผู้คนที่นั่นก็ใช้ภาษาอังกฤษกันได้ดีฮะ แม้ว่าคนที่อยู่ตามชนบทไกลๆก็ยังพูดจาภาษาอังกฤษได้ดีจริงๆเนี่ยนะครับ แต่ผมก็ไม่เห็นว่าภาษาอังกฤษนั้นจะช่วยให้ประเทศ Philippines เป็นประเทศที่เจริญ เหมือนอย่างที่ท่านว่าได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางประเทศผู้คนอ่อนภาษาอังกฤษครับแล้วก็มุ่งมั่นกับวัฒนธรรมกับภาษาตัวเองอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ผู้คนพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมากนะแต่ปรากฏเมื่อเปรียบเทียบระหว่างประเทศญี่ปุ่นกับประเทศ Philippines แล้วประเทศญี่ปุ่นแน่นอนครับท่านผู้ชมก็ทราบว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นเจริญกว่ามาก Philippines เป็นประเทศที่มี3บุคลิกภาพนะ ในบุคลิกภาพแรกก็คือว่าเป็นชาวเอเชีย แล้วก็เป็นชาวเอเชียแท้ๆ ผมดำผิวเหลืองความคิดความอ่านวิธีคิดบางอย่างนี่นะครับยังเป็นเอเชียอยู่ครับ แต่ว่าในบุคลิกภาพที่2นั้นก็คือรับมาจากทางสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกาเคยปกครองประเทศนี้อยู่48 ปีฮะ แล้วก็ในระหว่างปกครองนี่นะครับ ก็ได้สอนให้คน Philippines นั้นรู้จักความเป็นประชาธิปไตย รู้จักพวกสิทธิมนุษยชนรู้จักพวกเสรีภาพอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ และในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่อะไรก็ยึดหลักกฎหมาย ชอบทางด้านกฎหมายยกย่องนักกฎหมาย ไอ้อย่างนั้นแหละครับก็ถ่ายทอดมาสู่ความคิดความอ่าน แล้วก็มาสู่ค่านิยมทัศนคติของพวก Philippines ด้วยครับ ในบุคลิกภาพที่3เนี่ยนะครับก็รับมาจากประเทศสเปนนะ พวกสเปนเนี่ยเป็นพวกที่ ชอบระบบอุปถัมภ์นะชอบเล่นพรรคเล่นพวก แล้วยิ่งมาปกครองพวก Philippines นะก็แบ่งพวก Philippines นะเป็นพรรคเป็นพวกไม่ให้รวมกันได้เนี่ยนะครับแล้วยิ่งอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆเนี่ยนะฮะก็ทำให้ระบบเล่นพรรคเล่นพวกเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้นในประเทศ Philippines เนี่ยนะผู้คนเนี่ยก็รับเอาบุคลิกภาพนี้มาจากสเปนทำให้มีระบบอุปถัมภ์สูงเล่นพรรคเล่นพวกสูงแล้วก็ลามปามเข้าไปสู่ระบบการเมืองแล้วครับท่านจะเห็นว่าในประเทศนี้เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในด้านทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของมาโกสนะครับการทุจริตคอร์รัปชันนะสนั่นโลกทีเดียวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คน Philippines รับมาจากประเทศสเปนก็คือว่าการชอบร้องรำทำเพลงครับ
Ang dalagang Pilipina, parang tala sa umaga.